วันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ คณะกรรมการ โครงการรักษาศีลห้า ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยวันนี้ตรวจเยี่ยมที่วัดวชิรธรรมสาธิต เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มี คณะกรรมการศีลห้า มาหลายรูปด้วยกัน แล้วก็ตลอดจนถึง
ในโอกาสนี้ก็ขอ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ
น้อมถวายการต้อนรับ
พระมหารัชมงคลมุนี
พระเถรานุเถระ
มาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการในวันนี้
คณะกรรมการ ทุก
ขณะนี้เวลาเที่ยงตรง
ทุกทุกฝ่ายนะครับและก็เจริญพร
ก็ยังไม่ถึงเวลา เพราะนั้นญาติโยมจะมาร่วมใน
ท่านญาติโยม ท่านผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้นำชุมชน
การศีลห้าก็เชิญ นะโยมนะ เพราะนั้นก็ ชมบรรยากาศมีเด็กนักเรียน
ท่านผู้บริหารสถานศึกษา และก็ภาคีเครือข่ายทั้งหลายตลอดจนกระทั่ง
โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะประมาณ สองพัน คนได้รวมทั้งหมด
ญาติโยม ทุกท่านทุกคน
นะก็มีจัดแบบล้านนาทางเหนือนะก็จะมี
สำหรับท่านผู้ ที่ได้เรียนเชิญและก็มีรายนามการปรากฏในบัญชีรายชื่อนะครับ
มี ตังกวยตลาดกระพัด นะ ตามประเพณีแบบทางเหนือ
ขอสไลด์นี้ครับสำหรับพระเถระโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
แล้วก็มีการสวด นพเคราะห์ เป็นไม้ค้ำ
ในส่วนของคณะกรรมการก็จะม
นะ เพราะฉะนั้นประเพณีล้านนาทางเหนือก็มาจัดที่วัดวชิรธรรมสาธิตในวันนี้
ี โต๊ะลงบัญชีของคณะกรรมการที่ มาตรวจนะครับ
ซึ่ง วันนี้
ในส่วนของคณะสงฆ์กรุงเทพก็จะมีบัญชี
จะตรวจในช่วงภาคบ่ายด้วยกันเริ่มเวลาบ่ายโมงตรงหรือว่าสิบสามจุดศูนย์
มีโต๊ะลงทะเบียนของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร
น คณะกรรมการก็จะตรวจเยี่ยมแล้วก็ลงพื้นที่
ก็ผมขอกราบเรียนถวายดังนี้นะครับ
ที่เขตพระโขนงบางนานี้
สำหรับในส่วนของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร
นะเพราะนั้นญาติโยม เห็น โครงการรักษาศีลห้า
นอกจาก
วันนี้เป็นวันปิดโครงการตรวจเยี่ยมมาทั่วประเทศแล้ว
เจ้าคณะเขตทั้งสี่เขต ของคณะสงฆ์สี่เขตแล้วนะครับ
กรุงเทพมหานครเป็นสถานที่สุดท้าย
ในส่วนของเจ้าคณะเขตเจ้าคณะแขวง
ของการตรวจเยี่ยมศีลห้า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
ก็จะมี บัญชี
ในปีหน้าก็จะเริ่มใหม่
รายนามเช่นเดียวกันนะครับ
นะก็อนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชม
ในส่วนของเจ้าคณะเขต ในส่วนของเจ้าคณะเขตนั้นจัดโต๊ะถวายไว้
การ ตรวจศีลห้าในวันนี้ขอให้ญาติโยมนั้นจงเจริญงอกงามภายใต้ร่มเงาของพุทธศาสนา
จะมี ข้อความกำกับว่า เจ้าคณะเขต
เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ
สองนะครับตั้งแต่สองนะครับเจ้าคณะเขตสองเจ้าคณะเขตสาม
แก่ทุกคนทุกท่านเทอญ